คอมพิวเตอร์ของจิม คอมพิวเตอร์ใหม่ของจิมเพิ่งมาถึง ช่วยเขาตั้งค่าและเข้าร่วมเป็นเขาสำรวจอินเทอร์เน็ต โอ้เกมสยองขวัญว่ะ ดูเหมือนว่าไอ้จิมของเราเนี่ยจะเล่นคอมบ่เป็นนะนะ ก็จะมาสอนไอ้จิมเล่นคอมกันนะนะเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเล่นเลยแล้วกันเฮ้ยเข้ามาแล้ว ว่าแต่ผมเป็นใครเนี่ย อย่าบอกนะว่าผมเป็นจิมนะคือบ้านของ ไอ้จิมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะกล่องใครแม่งมาส่งอะไรอยู่หน้าบ้านเราวะ ชึบ อุ๊ยมันคืออหย่างน้อ ชึบอ๋อคอมเหรอคอมเหรอเออใช่จริงด้วยคอมมา เฮ้ยโอ้มีหนังสือพิมพ์ ข่าว ช่างแม่งเถอะผมอ่านไม่ออกมาดูที่ shop กันเถอะทำไมกดเข้าไม่ได้วะ อ่ะ กดเข้าแชทก่อนแล้วกัน เออเหมือนว่าแชทจะใช้งานไม่ได้อะเข้า shop มีของเราซื้อด้วยว่ะมีที่ฉาบปูนแล้วก็ลูกแก้วแล้วก็หนังสติ๊กซื้อแม่งให้หมดเลยละกันไอ้น้องโอเคเหมือนว่าเราจะต้องไปรับของใช่ไหมเออใช่จริงด้วยเราจะต้องไปรับของ มา โอเคเฮ้ย โอ้โห ยิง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 แล้วเราสามารถ ไปข้างนอกได้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไปได้เหรอ ผมขอไม่ไปแล้วกันอ่ะอยู่บ้านดีกว่าแล้วก็ โอ้ยนึกว่าลูกแก้วลูกบอล โอ้โหลูกบอล โอ้ โอ้สร้างอิฐอะไรเนี่ยฉันเหนื่อย คืออะไรวะ สร้างอิฐกั้นไว้แม่งเลยไปนอนเหรอ ลองดูดิ เฮ้ยนอนจริงๆด้วยว่ะ อุ๊ยไอ้เชี่ยเช้าแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยตื่นมากลางดึก แล้วทำไมมันเป็นมุมมองอย่างนี้ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ยังเป็นมุมมองบุคคลที่3อยู่เลย ช่างน่ากลัวเสียจริงๆ แล้วเวลาให้มันแล้วมันให้เราทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเชี่ยตกใจ ไอ้เชี่ยเปิดตู้ คือเราจะต้องไล่เปิดตู้อย่างนี้ใช่ปะไหนลองดูดิ แสดงว่าเราต้องไปเปิดตู้นั้นนะดิ เชื่อผมว่าแม่งต้องมีตัวเชี่ยอะไรออกมาจากตู้แน่ๆเลยอุ้ย อ้าวไม่มีนะวะฉันรู้สึกปลอดไปอีกครั้งโอ้ไอเชี่ยนี่จะตื่นมากลางดึกทำเชี่ยอะไรวะ อ่ะวันที่2อุ้ย เราตื่นมาแล้วอ่ะปรับมุมมองสักหน่อยก็ต้อง เล่นคอมเหมือนเดิมอ่ะอะไรเนี่ย ใส่ password แล้วกันอ่ะแชท ที่ใหญ่ที่สุดใน Roblox เหรอแล้วกันอ่ะ น่าจะมีให้เราซื้อของเฮ้ยเพนบอล อ่ะซื้อแม่งมาเลยอ่ะซื้อมาเลยแล้วข่าววันนี้มีอะไรเหรอครับ มันว่าจะมีการหายตัวไปอย่างปริศนานะ มาของมาส่งแล้วเราไม่สนอะ เราจะกิน แฮมเบอร์เกอร์แซ่บๆชึบยิงแม่งยิงแม่งชึบชึบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วย โอ้มันเปลี่ยนสีพวกนี้ได้ไหมอ่ะ ตรงนี้เอ้ยมันเปลี่ยนได้ด้วยโอ้ สนุกเลยทีนี้เนี่ยอ่ะ ไหนเปลี่ยนสีคอมได้ไหมชึบชึบชึบ ไม่ได้ปะเตียงได้ปะ ชึบยิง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  เปลี่ยนได้ไอ้น้อง กินแฮมเบอร์เกอร์แซ่บๆโอ้ฉันเหนื่อยแล้วโอ้จะรีบนอนไปไหน มา โอ้ไอเชียนี่ตื่นมากลางดึกอีกแล้ว แล้วคือกูต้องมาไล่เปิดตู้ โอ้โห โอเคอ้ายเปิดตู้ก็เปิดตู้ จ้าอีมีหยังโบ ไม่มี อุ้ยฉันรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งแต่กูนี่แหละไม่รู้สึกปลอดภัย ไอชินี่อ่ะนอน วันที่3มาไปเล่นคอมกันเถอะ ชืบ มีพวกชงพวกแชทเชี่ยอะไรที่มันมีอะไรไหมอุ้ยมีของเราซื้อเยอะเลยว่ะ แล้วก็ข่าว น่าจะหายตัวไปอีกแล้วล่ะอะ คนหายตัวไปบ่อยอย่างว่าช่วงนี้ อ่ะซื้อให้หมดซื้อให้หมดไอ้น้องเปก็ไปรอรับของ ชึบมา โอเคเหมือนว่าจะได้ชึบชึบเอาดีเอาดี โอเคอ่ะเอา อันนี้ทาโก้ เฮ้ย what เข็มชี้ทาง อะไรวะ ช่างแม่งเถอะอันนี้ก็ โอ้ที่กระโดดสูง แต่เราจะกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ไหมได้ซะด้วย ผมอยากลงปล่องไฟว่ะ ลงปล่องไฟดิ ชึบไม่ได้มันปล่องไฟหลอกไอ้เชี่ยนี่ ฉันเหนื่อยโอ้ฉันเหนื่อยอีกแล้วไปนอนกันเถอะ นอนดิอ้ายเออนอน อุ๊ยไอ้เชี่ยนี่ตื่นมากลางดึกแล้ว ต้องมาเปิด ผมว่าไม่ต้องมีอ่ะต้องมีสักบานอ่ะ มี เฮ้ยกูได้ยินเสียงเปิดประตู เฮ้ย ใครอยู่หน้าประตูมาไปเปิดอันนี้กันเถอะ ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทีวีเปิด ชิบหายแล้วไง กูไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ขนลุกด้วยนอนดิไอ้น้อง นอน ไอ้เชี่ยนี่ทีวีมาติดเชี่ยตอนนี้ เฮ้ย คอมติดเอง อะไรวะ แชท ใคร วะ ใครก็ไม่รู้ทักมา โอ้ my god โอเค เราต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้เชี่ยนี่คือใคร ไม่รู้ อ่ะ ออกก่อน มี shop อะไรให้เราซื้อปะ น่าจะ เอ้ย น่าจะซื้ออาหารทำไมวะ ชื่อ เฮ้ย อ่ะ เอาวางตรงนี้เหรอ อุ๊ย เสบียงอาหาร อ่ะ เดี๋ยวไปเช็คคอมก่อนแล้วกันเผื่อมีเชี่ยอะไรเพิ่มเติม ไม่มี ผมลืมอ่านเลยนี่ว่ามันอ่านว่าให้ระวังตัว คือเชี่ยอะไร ระวังตัวจากใคร อ่ะ กูนอนก่อนแล้วกัน มีคนอยู่ข้างในของฉัน ไอ้เชี่ยนี่ ใครอยู่ในบ้านมึง จิมมึงเริ่มร้อนแล้ว จิมร้อนแล้ว ใครเปิดประตูเข้ามา ต่อยนะ กูต่อยมึงร่วงนะ ชีวิตมีค่าจะซ่ากับ SonyPie ไอ้น้อง นั่นคือต้องไปนอนใช่ปะ หรือเล่นคอม เล่นคอมไม่ได้ละ ใครมันเปิดประตูกู เอาโอ้ วันที่5 เมื่อคืนแม่งเชี่ยอะไรวะ แม่งมีใครก็ไม่รู้แม่งบุกรุกบ้านแล้วก็มาเปิดประตูอะ ซื้อของแล้วไอ้เชี่ยดำๆนี่คืออะไร ปะเอาไปรับของ ชึบชึบชึบแล้วทำไมท้องฟ้าเป็นสีอย่างนี้อะเริ่มแล้วไอ้เชี่ยไอ้อันนี้คืออะไรอะ What the fuck แล้วให้เราทำอะไรให้เราทำอะไรอ๋อ ปิดกั้นหน้าต่างอะไรประมาณนี้เหรอ โอเคไอ้ตามนั้นก็ตามนั้นไอ้ไอ้กล่องดำๆนี่คืออะไรอะมันดูแบบ2มิติด้วยเชี่ย2มิติ ฉันเหนื่อยโอเคมึงเหนื่อยมึงก็ไปนอน นอน อุ๊ย คอมติดเองอีกแล้ว แล้วคือกูตื่นมาตรงนี้ อะไรครับ แชทอะไรอีก เฮ้ย เฉยๆกูก็เด้งออกจากคอม ไอ้น้องมีใครแอบอยู่ในตู้ปะมีใครไหมไม่มี โอเคได้เวลาไป sleep แล้ว sleep แล้ว ไอ้น้องตื่นมาทำเชี่ยอะไร เฮ้ย เสียง Siren Head What the fuck อะไรวะเนี่ย อู้ Siren Head น่ากลัวมากเลยไอ้แล้วมันปิดทีวียังไงอะ อะไรอะ เฮ้ย ปืน ไอ้น้องโดนกูยิงคมๆไอ้น้อง ไหนวะ ที่ไหน โดนกูยิงแน่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อ้าว เอาเชี่ยยิงตัวเอง อ้าวกูตาย คอมพิวเตอร์ของจิม โอ้ยเชี่ยนี่เล่นเสร็จปั๊บแม่งเด้งกูออกจากเกมเลย เอาละคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะทุกคน บาย